เออนั่นละลูก เออ นั่นละลูก เอาไว้ก่อน
ตามแก้ตัว
เออ หลังด้วยลูก โอ้ย
ไปบอกโรบินสันเนี่ยมันเลยเตะเข้าเลย
คิดอารมณ์พิสันอยู่ เอาไว้หวานมึง
จริงนะ
เอาลูก โอ้ย กูก็ลุ้นแทนมึงเลยไอ้หวานเอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเร็วดิ
ไป
บิวดิ
เอาเร็ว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 
มากับตัน
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วกัปตันเร็ว
เอ้ยแล้ว
นี่ขโมยจาก
โอ้ย
ทีแรกก็เข้าแล้ว แล้วไม่เปลี่ยนไม่ทันด้วย
สมาธิลูกไอ้หวานสมาธิลูก
สมาธิสั้น
โอ้โห ถูกทางแล้วตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอีก 2-2ใช่ปะ2-2ไอ้ผู้ตั้งใจสมาธิสติอยู่รวมกัน
เออ ต่ออายุกันไป ไม่รู้จะพูดยังไง
ขอบคุณไอเดลนะ
หวาน
ว่าถอดนะ
เอาหน่อยลูกวะ
มาที่ลูก โอ้โหอะไรวะ
เย็นดิ
เดี๋ยวถ้าเสมอเดี๋ยวให้ปาล์มลงไปรอ เอา
โอ้โห
ไปคู่กันเลยไปประแปด ไปเลย
แพ้แล้ว แพ้แล้วอ่ะแพ้แล้ว